เคยคิดกันไหมครับว่ากว่าที่เราจะได้เห็นพนักงานจ้างคนหนึ่งในหน่วยงานราชการเนี่ย โดยเฉพาะที่อบตสร้างถ่อ เขาต้องผ่านขั้นตอนอะไรกันมาบ้าง วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะรอยทุกกระบวนการให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลย คือสำหรับใครก็ตามที่ฝันอยากจะทำงานในหน่วยงานราชการท้องถิ่นนะครับ การทำความเข้าใจเส้นทางการคัดเลือกเนี่ย มันเหมือนมีแผนที่อยู่ในมือเลยนะ เป็นตัวนำทางสำคัญสู่เป้าหมายเลยล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยคือ หลักการคัดเลือกเขาเป็นยังไง พอรู้หลักการแล้วก็ไปดูเรื่องการประกาศรับสมัคร ต่อด้วยการทดสอบ แล้วก็ไปดูว่าใครเป็นคนคัดเลือกเรา จากนั้นก็ไปถึงเส้นชัยกันเลยครับ คือเรื่องผลการสอบกับสัญญาจ้าง และสุดท้ายก็จะมีเรื่องน่ารู้อย่าง waiting list หรือบัญชีผู้ผ่านการคัดเลือกด้วยครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ 6 หัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกัน เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เรามาทำความเข้าใจหัวใจของกระบวนการทั้งหมดกันก่อน นั่นก็คือหลักการพื้นฐานที่เขาใช้ในการเลือกคนเข้ามาทำงานครับ นี่คือปรัชญาหลักที่อบตเขาใช้เลยครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆเลยนะ ก็คือเขาจะดูที่ความสามารถ ความเท่าเทียม แล้วก็ประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักเลย ทั้งหมดเนี่ยต้องผ่านกระบวนการที่มีมาตรฐาน ยุติธรรม แล้วก็โปร่งใสครับ ใช่เลยครับ หลักการ 4 ข้อนี้แหละที่เป็นเหมือนเสาหลัก 4 ต้นเลยนะ ที่คอยค้ำยันให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีความเป็นธรรม มีประสิทธิภาพ แล้วที่สำคัญคือตรวจสอบได้ในทุกๆขั้นตอนครับ โอเค พอเราเข้าใจหลักการใหญ่ ๆ แล้วนะ ทีนี้มาดูด่านแรกกันเลยครับ ที่ผู้สมัครทุกคนต้องเจอ นั่นก็คือประกาศรับสมัครนั่นเอง มาดูกันว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่เราต้องรู้บ้าง เลขแรกเลยนะ ที่ต้องจำไว้เลยก็คือเลข 5 ครับ เลข 5 นี่คืออะไร มันคือจำนวนวันทำการขั้นต่ำนะครับ ที่เขาจะต้องประกาศรับสมัครล่วงหน้าก่อนจะเปิดรับจริง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวไงครับ แล้วก็รับรู้ข่าวสารกันได้ทั่วถึง แล้วก็มีอีกเลขหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเลข 7 ครับ เลข 7 ก็คือระยะเวลาที่เขาต้องเปิดรับสมัคร อย่างน้อย 7 วันทำการ ก็คือ 1 สัปดาห์เต็มๆเลยนะ เพื่อให้แน่ใจว่าคนที่สนใจเนี่ยมีเวลาเหลือเฟือเลยในการเตรียมเอกสาร แล้วก็ยื่นใบสมัครแบบไม่ต้องรีบร้อน ในประกาศรับสมัครเนี่ยบอกเลยว่ามีข้อมูลสำคัญครบถ้วนมากครับ ไล่ไปเลยตั้งแต่ชื่อตำแหน่ง หน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นพนักงานประเภทไหน สัญญาจ้างนานแค่ไหน เงินเดือนเท่าไหร่ คุณสมบัติที่ต้องการ เกณฑ์การคัดเลือกเป็นยังไง วิธีไหน แล้วก็ค่าสมัคร ถ้ามีก็ไม่เกิน 100 บาท ดังนั้นนะ อ่านให้ละเอียดทุกบรรทัดเลยนะครับ ย้ำว่าทุกบรรทัด เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการคัดเลือกจริง ๆ แล้ว นั่นก็คือการวัดผลด้วยสิ่งที่เรียกว่าสมรรถนะ ซึ่งต้องบอกว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่คุณวุฒิบนกระดาษเยอะเลยครับ คำว่าสมรรถนะเนี่ยมันคือการรวมกันของทั้งความรู้ ทักษะ แล้วก็คุณลักษณะที่จำเป็นในการทำงานนั้นๆ ให้สำเร็จครับ คือเขาไม่ได้ดูแค่ว่าเราเรียนจบอะไรมา แต่จะเน้นวัดความสามารถจริง ๆ ในการทำงานเลย อย่างเช่น ถ้าสมัครตำแหน่งช่างเนี่ย ก็อาจจะมีการทดสอบภาคปฏิบัติกันจริง ๆ เลย ให้เห็นกันไปเลยว่าทำได้จริงหรือเปล่า ใช่ครับ เขาจะมองสมรรถนะผ่าน 3 มุมนี้เลย 1 คือความรู้ข้อมูลที่เราต้องมี 2 คือทักษะ ความสามารถเฉพาะทางที่ต้องใช้ และ 3 คือคุณลักษณะ นิสัยใจคอที่มันเหมาะกับงาน ซึ่งพอเอามารวมกันทั้ง 3 อย่างนี้ปุ๊บ มันจะทำให้เห็นภาพรวมของผู้สมัครแต่ละคนได้แบบสมบูรณ์มากๆเลยครับ แล้ววิธีการวัดผลเนี่ย คณะกรรมการเขาก็มีเครื่องมือหลากหลายให้เลือกใช้เลยครับ อาจจะเป็นข้อสอบข้อเขียนก็ได้ สอบสัมภาษณ์ก็ใช่ หรืออาจจะเป็นการทดสอบให้ดูตัวอย่างงาน หรือเจ๋งไปกว่านั้น คืออาจจะจำลองสถานการณ์ขึ้นมาเลย แล้วให้เราลงมือปฏิบัติจริงให้ดู มันได้หมดเลยครับ แล้วคำถามก็คือ ใครล่ะที่เป็นคนทำการตัดสินใจที่สำคัญขนาดนี้ คนที่จะมาคัดเลือกเราก็คือคณะกรรมการนี่แหละครับ ซึ่งนายกอบตจะเป็นคนแต่งตั้งโดยตรงเลยนะ ในทีมเนี่ยก็จะมีอย่างน้อย 3 ท่าน หลักๆก็คือมีท่านปลัดอบตเป็นประธาน มีผู้อำนวยการกองที่เราจะไปสมัครเป็นกรรมการ แล้วก็มีหัวหน้าส่วนการคลัง เป็นทั้งกรรมการและเลขานุการด้วย คือเป็นทีมผู้บริหารหลักๆ เลย เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจเนี่ยมันรอบคอบแล้วก็เป็นกลางที่สุดครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นตำแหน่งที่ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆ เนี่ย ท่านนายกอาจจะแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอก ให้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้ อันนี้ก็เพื่อความแม่นยำสูงสุดในการคัดเลือกเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มความโปร่งใสของกระบวนการด้วยครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราผ่านด่านทดสอบต่างๆ มาแล้ว ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยมากที่สุด นั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ การประกาศผลแล้วก็การทำสัญญาจ้าง ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดนะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย กระบวนการทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้เวลาประมาณ 17 วันทำการ ประมาณนะครับ ซึ่งการที่เรารู้กรอบเวลาคร่าวๆ แบบนี้ มันก็จะช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นเยอะเลย ไทม์ไลน์นี้จะทำให้เราเห็นภาพช่วงสุดท้ายชัดขึ้นไปอีกครับ พอสอบเสร็จปุ๊บประมาณ 1-3 วัน เขาก็จะรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศรายชื่อคนที่ผ่านการคัดเลือก พอวันที่ 4 รายชื่อนี้ก็จะถูกส่งไปที่จังหวัดเพื่อให้ความเห็นชอบ และพอจังหวัดเห็นชอบกลับมาช่วงวันที่ 5-7 ก็จะมีการออกคำสั่งจ้าง แล้วก็ได้เซ็นสัญญากันจริง ๆ แล้วครับ จะเห็นว่าทุกอย่างมันค่อนข้างเร็ว แล้วก็เป็นระบบมากๆ เอ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสอบผ่านเกณฑ์มากกว่า 1 คนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ มันจะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า บัญชีผู้ผ่านการเลือกสรร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า waiting list ซึ่งการมีชื่อในบัญชีนี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นบัญชีสำรองของคนเก่งที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ที่สำคัญคือ บัญชีนี้จะมีอายุอยู่ได้ถึง 1 ปีเต็มๆเลยครับ ดังนั้นนะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือ การมีชื่อติดอยู่ในบัญชีนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งงานที่คล้ายๆกันเปิดรับสมัครอีกในอนาคต ภายใน 1 ปีนี้นะ ทางอบตเขาอาจจะเรียกตัวจากบัญชีนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องกลับไปเริ่มกระบวนการสอบใหม่ทั้งหมด คือสบายไปเยอะเลยครับ พอเราได้เห็นแผนที่ของกระบวนการทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วตัวเราล่ะ พร้อมจะแสดงสมรรถนะด้านไหนออกมาให้โดดเด่นที่สุดในการสมัครงานครั้งต่อไป และสุดท้ายจริง ๆ ครับ เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่ากระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้จริง ๆ หากใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อร้องเรียนเพิ่มเติมนะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่เป็นทางการเหล่านี้ได้เลยครับ มีทั้งเบอร์ของศูนย์ดำรงธรรม อบตสร้างถ่อ เบอร์ของกอบตจังหวัดอุบล หรือแม้กระทั่งเบอร์สายตรงถึงท่านนายกและท่านปลัดเลยครับ